สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ท่านผู้ชมคะพรุ่งนี้ก็วันคริสต์มาสแล้วเป็นวันหยุดของหลายๆคนนะคะเราจะพาไปฉลองคริสต์มาสกันที่ฮ่องกงค่ะฮ่องกงนั้นเป็นเป้าหมายของนักเดินทางชาวไทยไม่ว่าจะเป็นช้อปปิ้งไปกินไปเที่ยวนะคะที่สำคัญเนี่ยจะพาไปสถานที่ที่หนึ่งที่เป็นมากกว่าคอมเพล็กซ์เพราะว่าเขาผสมผสานเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเอาไว้ด้วยนอกจากนี้นะคะจะพาไปขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมเสริมดวงทางด้านการเงินด้วยไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ห้องข่าวไทยโพสต์นะคะพามาเที่ยวไกลค่ะอัดอยู่ที่ซิมชาจุยนะคะของฮ่องกงค่ะด้านนี้อ่าววิกตอเรียค่ะโอ้โหคนมาดูเยอะมากเลยส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะเป็นห้างสรรพสินค้า เค สิบเอ็ด หลายคนนะคะรู้จักค่ะเพราะว่าเป็นที่รวบรวมแบรนด์ชั้นนำของโลกแต่ห้างแห่งนี้นะคะนอกจากเป็นเรื่องราวของแหล่งช้อปปิ้งแล้วยังมีเรื่องของศิลปะด้วยวันนี้เดี๋ยวไปเที่ยวกันค่ะ
เค อีเลฟเว่น Musea ตั้งอยู่ใจกลางท่าเรือวิกตอเรีย และมี Avenue of Star สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของเกาะฮ่องกง ตั้งอยู่ที่นี่ด้วยค่ะ โดยสถานที่แห่งนี้ถือได้ว่าเป็นห้างสรรพสินค้าคอมเพล็กซ์ที่ผสมผสานทั้งศิลปะ วัฒนธรรม และแหล่งช้อปปิ้งระดับโลก ซึ่งสร้างขึ้นจากไอเดีย Art Mall ภายในห้างมีแบรนด์ระดับโลกและ street brand รวมเข้าไว้ด้วยกัน ที่สำคัญยังมีพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่เป็นการรวบรวมงานศิลปะทั้งจากฮ่องกงและนานาชาติมาไว้ด้วยกัน รวมไปถึงการจัดแสดงงานศิลป์คอลเลกชันพิเศษด้วย ดังนั้น เค อีเลฟเว่น Musea จึงเป็นห้างสรรพสินค้าและเป็นศูนย์รวมความหลากหลายของทางวัฒนธรรม ด้วยความมุ่งมั่นที่ต้องการจะเป็นจิตวิญญาณทางความคิดจากท้องทะเล จึงมีการรังสรรค์ให้เป็นแหล่งสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้บริโภคยุคใหม่อย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะ ผ่านการผสมผสานของพลังแห่งความคิด วัฒนธรรม และนวัตกรรม จากสถาปัตยกรรมการตกแต่งภายใน จึงทำให้ เค อีเลฟเว่น Musea กลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของย่านชิมซาจุย ที่สร้างแรงบันดาลใจ การเรียนรู้และความบันเทิงให้แก่ผู้เข้ามาเยี่ยมชมจากทั่วทุกมุมโลก โดยการออกแบบพื้นที่ในห้างทั้งหมด สิบ ชั้น จากการทำงานร่วมกันของสถาปนิก ศิลปิน และดีไซเนอร์ บนเกาะฮ่องกงทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต จนออกมาเป็นโครงสร้างกว่า หนึ่งร้อย แบบ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ แก่ความคิดและชีวิตประจำวัน ให้ห้างแห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คของฮ่องกง ที่ผสมผสานการช้อปปิ้ง และวัฒนธรรมที่หลากหลายไว้อย่างลงตัว นอกจากนี้ใน เค อีเลฟเว่น Musea ยังเป็นที่ตั้งของ MoMA Design Store แห่งแรกในจีนแผ่นดินใหญ่อีกด้วย และมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย และเป็นครั้งแรกที่ MoMA Design Stone ได้ร่วมกับ เอ็ด Design จากเกาะฮ่องกง ในการออกแบบร้านค้าเพื่อให้เกิดความเอกลักษณ์ร่วมกัน ระหว่างแบรนด์และสัญลักษณ์ของความมีชีวิตชีวาในการออกแบบณเมืองแห่งนี้ และที่จะอดพูดถึงไม่ได้นะคะ ก็เป็นร้าน Fortnum and Mason ร้านจำหน่ายชาที่บ่งบอกถึงความเป็นแก่นแท้ของอังกฤษ เขาเปิดตัวที่ เค อีเลฟเว่น Musea ค่ะ เป็นครั้งแรกในเอเชียด้วย ถือว่าเป็นแบรนด์อันเป็นเอกลักษณ์ในด้านชา ช็อกโกแลตทำมือ และตะกร้าหวาย ซึ่งแต่ละชิ้นนะคะ ถือว่ามีส่วนสำคัญในประวัติศาสตร์หลายทศวรรษ และปัจจุบันก็ยังคงมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์จินตนาการในการดื่มชา นอกจากนี้ที่ เค อีเลฟเว่น Musea ยังมีสถานที่สำคัญสำหรับคนรักในศาสตร์สร้างสรรค์จิวเวลรี่และอัญมณี นั่นก็คือโรงเรียนเลอกอง School and Jewelry Arts ซึ่งเป็นสถานที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ และวิธีการสร้างสรรค์จิวเวลรี่ในทุกขั้นตอน ในปัจจุบันมีสาขาอยู่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส รวมถึงที่นี่ฮ่องกงค่ะ แล้วก็มีการสอนกว่า สามสิบสอง คอร์ส ทั้งการคัดเกรดเพชรที่ต้องอาศัยสายตาและสองมือของมนุษย์ ซึ่งผู้ก่อตั้งก็คือแวนคลีฟแอนด์อาร์เพโดยมีพันธกิจสำคัญคือการเผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะแห่งเครื่องประดับให้คนทั่วไปได้รับรู้มากที่สุด ทั้งนี้แบรนด์ Van Cleef and Arpels นั้นก็เป็นแบรนด์จิวเวลรี่ที่เก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปี จุดเด่นของแบรนด์อยู่ที่งานฝีมืออันประณีตนำแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติมาสร้างสรรค์เป็นผลงานเครื่องประดับ หลายๆชิ้นของแบรนด์นี้นะคะ จึงมีชิ้นเดียวในโลก และมีมูลค่าที่แทบจะหาค่าไม่ได้เลยทีเดียว และเมื่อเดินเที่ยวจนเหนื่อยแล้วค่ะ มีอีกหนึ่งสถานที่พักผ่อนที่อยากแนะนำ นั่นก็คือ โรงแรม New World Millennium ฮ่องกง ตั้งอยู่ใจกลางเมืองริมอ่าววิกตอเรีย ความโดดเด่น หนีไม่พ้นห้องของโรงแรม สามารถดูวิวที่ดีและสวยที่สุดอย่างวิกตอเรียสกายไลน์และฮ่องกงสกายไลน์ได้ และยังอยู่ไม่ไกลจาก เค อีเลฟเว่น Musea ด้วย ซึ่งหลังจากได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ ทำให้โรงแรมแห่งนี้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ได้มีการปรับปรุงทั้งห้องพัก อัปเกรดให้ดีมากขึ้น โดยนายจูเลียนวิปเปอร์ผู้บริหารของโรงแรมได้มีการเล่าให้ฟังนะคะว่า ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะจากคนไทย เพราะถือว่าเป็นฐานลูกค้าใหญ่ เติบโตอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันมีเที่ยวบินจากกรุงเทพมาฮ่องกงมากขึ้น จึงได้มีการจัดทีมพนักงานคอยให้บริการอย่างเต็มที่ เน้นความจริงใจกับลูกค้าและต้อนรับทุกคนอย่างอบอุ่นให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทย ซึ่งหลังจากการเปิดประเทศนะคะ อัตราการจองโรงแรมก็เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะคนไทยนั่นเองค่ะ จบท้ายคลิปเที่ยวคริสต์มาสปีนี้ด้วยการพาไปมูที่วัดเจ้าแม่กวนอิมฮ่องฮำ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ และก็เป็นวัดที่เก่าแก่มากที่สุดแห่งหนึ่งของฮ่องกง ถูกสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งแปดเจ็ดสาม ด้วยสถาปัตยกรรมแบบวัดจีนดั้งเดิม ความเชื่อที่สำคัญคือการช่วยเสริมเรื่องของดวงการเงิน ให้มีโชคมีลาภเงินทอง โดยเฉพาะพิธียืมเงิน พิธีศักดิ์สิทธิ์ที่มีเพียงปีละครั้ง และหากว่าพรที่ขอไปนั้นสำลิดผล ก็ขอให้เดินทางกลับมาไหว้ขอบคุณเจ้าแม่กวนอิมอีกครั้งด้วยค่ะ